สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มีเพื่อนๆทางบ้านส่งพระมาให้นะครับเดี๋ยวเรามาเช็คกันเลยนะครับว่าพระในซองได้ตังค์ผมหรือเปล่า
นี่นะครับเพื่อนๆสดๆร้อนๆเลยเดี๋ยวเรามาแกะซองกันเลยนะครับ ตัดซองเลยนะครับเพื่อนๆ นี่นะครับเพื่อนๆนี่ลูกค้าห่อมานะครับ เรามาดูกันเนาะ อันนี้มันลูกค้ามาจากร้านสักนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูพระ ในห่อกันนะครับ นี่มีมา4องค์นะครับ1 2 3 4เดี๋ยวเราแกะดูวางไว้ก่อนนะครับอย่างนี้นะ 2หลังจากนั้นนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาพิจารณาพระของเพื่อนๆทางบ้านนะครับว่าใช่ ที่เขาเล่นหากันหรือเปล่านะครับถ้าใช่เนี่ยเราก็เพื่อนๆก็สามารถรับตังค์จากผมกอล์ฟชัยนาทบุรีได้เลยนะครับเดี๋ยวเรามาทำการส่องกันเลยนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆหลังจากที่เราส่องแล้วนะครับเพื่อนๆนี่นะครับองค์แรกนะครับเพื่อนๆก็เป็นหลวงพ่อพรหมวัดช่องแคนะครับ นี่อันนี้สร้างครั้งที่1นะครับอันนี้คือพระจากทางบ้านนะครับองค์ที่2เป็นหลวงพ่อคูณนะครับวัดบ้านไร่นะครับปี17นะครับเพื่อนๆนี่นะฮะ แล้วก็องค์ที่3นะครับเพื่อนๆเป็น หลวงพ่อเงินวัดบางคลานจอบใหญ่ปี15นะครับนี่นะครับแล้วองค์ที่4นะครับที่เพื่อนๆทางบ้านส่งมาให้นะครับอันนี้เป็น พระยานโลกนะครับอะไรเนี่ยพระยานไตรโลกนะครับพ.ศ. 2400 หรือ 2500อ๋อถ้าด้านหลังเขียน2479นะครับเพื่อนนี่นะฮะอันนี้จากพิจารณาแล้วนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆนี่หลังจากที่ส่องแล้วนะครับหรือพิจารณาเรียบร้อยนะครับทางร้านเนี่ยเพื่อนๆก็ยังไม่ได้ ตังของทางร้านไปนะครับเพราะว่าพระเนี่ยยังไม่ใช่ที่เล่นหากันนะครับให้เพื่อนสังเกตนะครับพระเนี่ยยังไม่ได้นะครับยังไม่ได้คือยังไม่นิยมนะครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆเนี่ยมีพระนะครับเรียกว่า อยากจะปล่อยให้เช่าบูชานะครับก็ให้นึกถึงหน้ากอล์ฟชัยนาทบุรีได้เลยนะครับเพื่อนถ้าเป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆก็สามารถรับเงินสดกลับได้เลยครับแต่นี้ยังไม่ใช่นะครับเดี๋ยวเราก็จะแพ็คส่งกลับให้กับเพื่อนๆที่ส่งมานะครับจากร้านสักนะครับผมนี่ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราจะทำคลิปต่อจากนี้แล้วกันเพื่อนติดตามนะครับว่าเอ้ยมันทำไมถึงไม่ได้นะครับเพราะว่าในเนี้ยได้แค่3นาทีเองนะครับใน TikTok นะครับเพื่อนเดี๋ยวผมจะอัดคลิปเพิ่มเติมนะครับฝากเพื่อนติดตามกอล์ฟชัยนาทบุรีด้วยนะครับ